หนูเห็นจักรยานลุงอะมันเก่า
อ๋อแล้วยังไงอ่ะจะซื้อให้ใหม่เหรอ
เอาไหมล่ะลุงเอาบาทเดียวเอาคันใหม่เปล่า
เอาบาทหนึ่ง
เอามา จักรยานมา
เดี๋ยวก็มีมีบาทหนึ่งจริงๆนะ
จริงๆ บาทเดียวเอามาบาทหนึ่ง
มีอยู่ใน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 เนี่ย
มาเลยเอามาบาทหนึ่งเอามาก่อนบาทหนึ่ง
มีอยู่ในนี้แหละ นะมีบาทหนึ่ง
ลุงเจอแล้ว ลุงหนูเจอแล้ว
ไหนอะ
นี่
เดี๋ยวก่อนมีจริงๆบาทหนึ่ง
เดี๋ยวก็ จะเอาอ่ะจะเอา บาทหนึ่ง มีบาทหนึ่งจริงๆ ไปเก็บงานบวชใครเขามา
งานศพ
เอาแล้วลุงอันนี้ลุงซื้อจักรยานหนูนะหนูไม่ได้ให้นะนี่ลุงซื้อนะ
จะแล้วจะต้องทำยังไงมั่งเนี่ย
ไม่ต้องทำเอาลุงขี่คันใหม่ไป แล้วบอกอยู่ใกล้ๆโคตรไกลเลย โอเคเดี๋ยวเอากับข้าวไปด้วย
ฮะ
เก็บไว้กิน ขอให้เอารถคันใหม่ไปได้ใช้ไม่เหนื่อยนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ